กูไม่ได้บ้าเว้ยไอ้เน็กมึงนั่นแหละบ้า กูจะด่ามึงไปตลอดชีวิตจนกว่ากูจะตาย เลวมากๆกับคุณผู้ชม เชิญอาจารย์ลีน่าไปออกรายการ Nick and the City ออกที่ช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองออกอากาศทุกวันอังคาร ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ปรากฏว่าเชิญอาจารย์ไปเอารถมาสวยมากเลยคุณผู้ชม สวยมากเป็น Amazing เลยนะคะเป็นรถหกล้อเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์แต่เป็นกระจกใสนะตรงคอนเทนเนอร์เป็นกระจกใสคือแบบขับไปบนท้องถนนเนี่ยคนเห็นเขาบอกว่าคันนี้ลงทุนเป็นเกือบสิบกว่าล้าน ปรากฏว่า แม้เราก็ดีใจจนเนื้อเต้นเลยโอ้ยนั่งสัมภาษณ์ไปเพราะว่าตัวทีมงานที่ก็ประสานมาบอกว่าจะสัมภาษณ์ไลฟ์สไตล์ นะไลฟ์สไตล์แปลว่าชีวิตของเราอะชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ปรากฏว่าออกจากหน้าประตูน้ำหน้าอินทานี่แหละ ผ่านไป ก็มีคนต้อนรับดีโบกไม้โบกมือพอ ถึงอนุสาวรีย์ พาไปโรงพยาบาลบ้าเฉยเลยค่ะ ดูสิคะ พาอาจารย์ลีน่าเนี่ยไปโรงพยาบาลบ้าเลยโรงพยาบาลศรีธัญญา มันจับเราไปปล่อยตรงหน้าโรงพยาบาลศรีธัญญาเราไม่ได้บ้า น้าเน็กกูบอกแล้วว่ากูไม่ได้บ้ามึงนั่นแหละบ้าไอ้เน็ก ไอ้นวด กูจะขอด่ามึงไปตลอดชีวิตเลยจนกว่ากูจะตายไอ้นวดกูจะนั่งด่าอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจนกว่ากูจะตาย หลอกอาจารย์พาอาจารย์ไปส่งศรีธัญญาโรงพยาบาลศรีธัญญาหาว่าฉันบ้า กูไม่ได้บ้าเว้ยไอ้เน็กมึงนั่นแหละบ้า